สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพตอนนี้ก็ดีค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองเป็นปกติ แล้วก็ ตรวจเลือดทุก3เดือนเหมือนเดิมค่ะ อัลตราซาวด์ทุก6เดือน ทานยาทุกวันเป็นปกติค่ะ
ไม่มีอาการอะไรแล้วใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษ แล้วก็หลังจากที่ไปให้ NK cell มาค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นแล้วก็แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็พี่ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะลุยงานหนักด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ว่าก็ยังถือว่าโอเค แสดงว่า อะไรที่เราไปให้ บำบัดไปรักษามาอะไรมันก็น่าจะโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานมีผลไหมคะคือว่าทำงานหนักแล้วเหนื่อยหรือว่ามีอะไรเอฟเฟกต์อะไรไหม
ใช่ใช่มี ถ้าเกิดว่าเราทำงานหนักแล้วเราเครียดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีผลหรือว่าถ้าทำงานหนักแล้วนอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผล จริงๆแล้วมันก็มีผลกับทุกคนอยู่แล้วนะคะการความเครียดหรือว่าการนอนไม่ตรงเวลา แต่พอเราเป็นคนปกติอะเราอาจจะละเลย คือไม่สังเกตตัวเอง หรือว่าบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่นิดหน่อย เราแค่รู้สึกเพลียๆหรือว่าหน้าตาเราไม่สดใสอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอสะสมสะสมมานานๆ ขนาดคนปกติก็ยังป่วยหรือว่าเป็นโรคอย่างอื่นไปได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่ป่วยอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องพวกนี้อาจจะต้อง concern นิดนึง เรื่องการรับประทานอาหารตรงเวลา การกินการนอนที่มันตรงเวลาอันนี้ก็ช่วยด้วยค่ะ แล้ว ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆทำอย่างนี้ดีๆ อาจจะแข็งแรงกว่าคนที่ปกติที่ใช้ร่างกายแบบเปลืองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นุ๊กก็เริ่มปรับตัวคุ้นชินกับเขากับการที่เราจะต้องใช้ชีวิต
ใช่ อยู่กับเขาไป
ในแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังจะต้องเฝ้าระวังนะคะว่ามันโตขึ้นไหมมันพัฒนาไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ6เดือน แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องชินกับการอยู่ร่วมกัน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ คนรอบข้างเป็นกันเยอะเลยค่ะ ที่สนิทสนิทเนี่ยค่ะเป็นกันเยอะเลย
ก็เลยเหมือน
เสียไปก็เยอะเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีกว่าแต่ละคนจะรู้อะค่ะ ก็ มันเข้า stage 4กันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างเราโชคดีเราก็ได้รู้ตั้งแต่ กลางๆต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยังดูแล ตัวเองกันไปได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังมี เพื่อนร่วมทางอีกเยอะเลยค่ะ ที่เป็นญาติๆกัน
กำลังใจจากลูกๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาจจะลูกโตขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้ คือคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นไม่รู้หรือคิดไปเองไม่รู้ว่า ในแต่ละวัยอ่ะมันจะมีวัยหนึ่งที่เขากำลังจะระหว่างเด็กไปเป็นวัยผู้ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีช่วง ประสาทอะค่ะ <laughs> ปวดประสาทของพ่อแม่ค่ะแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันว่าช่วงอายุไหน แต่ของนุกนุกรู้สึกว่าลูกสองคนเนี่ยผ่านช่วงวัยนั้นไปละตอนเนี้ยเป็นช่วงวัยที่เขากำลังเริ่มจะเติบโตละคุยรู้เรื่อง พูดได้พยายามจะปรับจูนเข้าด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแค่นี้ก็เป็นกำลังใจแล้วค่ะอย่างเช่น ล่าสุดป้าแปงนะคะเขาก็พูดว่าแม่อย่าเพิ่งตายนะ <laughs> คือภาษาเขามันจะประหลาดนิดนึง แม่อย่าเพิ่งตายนะอยู่กับผมให้ถึง7 ปีนะ7 ปีเนี่ยผมแบบหลังจาก7 ปีนี้เขามีแผนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่อยู่ อย่างเงี้ยค่ะเราฟังเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันสวีทอย่างเงี้ยเขาก็ถามสวีทตรงไหนอะแม่ ก็ตรงที่มันแบบมันเขาเรียกอะไรคะมันเป็นความจริงเขาพูดแบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยมันดูสวีทดี
ปกติเขาพูดอะไรแบบนี้กับเรา
เขาจะเป็นแนวเนี้ยค่ะเวลาเป็นเด็กที่พูดอะไร แบบ ไม่ประดิษฐ์แต่มันสวีทด้วยความจริงของเขาอะค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบมันสวีทกว่าคำพูดแบบประดิษฐ์ประดิษฐ์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่น้องถามแล้วพี่นุ๊กตอบน้องไปว่ายังไง
โอ้คนบาปหนามันตายง่ายๆไม่ง่าย
เราก็
มันไม่ตายง่ายๆหรอกลูกเลย ก็แบบเล่นฮาฮาไม่ตรงสิคะ ก็จะเป็นแนวฮาฮาไปอะค่ะ
7 ปีของน้องนี่คืออะไรช่วงนะ
เขาก็คงอยากทำธุรกิจอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกไหมคะ จากนี้เป็นต้นไปใน7 ปีข้างหน้า
ตอนเนี้ยคือจะเป็นช่วงที่เขาอยากรับงานพอสังเกตเขาจะแบบมีงานอะไรเขาจะไปไปแม่ทำทำพอเขาเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างคงกำหนดกับตัวเองว่าระหว่างเนี้ยเก็บเงินสัก7 ปีอ่ะจะแบบลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แกก็ยังไม่ได้แบบพูดจริงจังเราก็จะไม่ถามเยอะ
อืม
เพราะว่า แบบเหมือนเด็กเจนนี้นะคะเขาจะพูดเท่าที่เราเขาอยากให้เรารู้ใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ไปก้าวก่ายเขาเยอะนะคะ
น้องอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ป้าแปง19ค่ะ19แล้ว
น่าเป็น
เป็นหนุ่มแล้วคุยรู้เรื่องแล้ว
จริงๆรับงาน
ไม่ต้องจุดธูปคุยแล้ว
ได้แล้วอะไรอย่างนี้เขาเหมือนเปิดใจสำหรับวงการมากขึ้นไหมคะพี่นก
เขาก็พยายามอะค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นความพยายามแบบเหมือน เด็กที่เพิ่งออกจากห้องนะคะ
อืม
คือเหมือนเด็กเนิร์ดอะค่ะเขา
เปิดประตูออกมาเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
ใช่ค่ะบางทีเขาอาจจะ เข้ากับคนยังไม่รู้จักวิธีการพูดกับคนแบบที่มันเป็น เขาเรียกอะไรในสังคมเขาพูดกันใช่ไหมคะมันก็จะประมาณนั้นแต่ว่าเห็นได้ว่าเขาพยายามที่จะปรับตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วน้องเขาได้มาขอคำแนะนำอะไรที่นุกบ้างไหมคะแบบการเข้าวงการการเข้าสังคมอะไร
ส่วนมาก เราจะพูดกันสั้นๆนะคะถ้าเรื่องพวกนี้ค่ะ
สั้นด้วย
สั้นๆ
อาจจะไม่กล้าถาม
<laughs> ป้าแปงจะเป็น
ใช่ไหมเหมือนแม่ก็อินโทรเวิร์ต
ใช่ใช่แล้วก็จะป้าแปงเขาจะเป็นคนนิสัยเหมือน ห้ามพูดซ้ำๆอะค่ะ คือเราจะมองเห็นอนาคตเลยว่าแฟนเขาหรือคนที่เขาจะอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะไหนนึกออกปะคะเขาจะไม่ชอบคนที่พูดซ้ำสองครั้ง เพราะเป็นเด็กที่ค่อนข้างหัวดีแล้วเวลาพูดแล้วเขาคิดอยู่แล้วถึงแม้จะทำเป็นไม่ฟังแต่เขาคิดตามเพราะฉะนั้นถ้าพูดอะไรซ้ำสองครั้งปุ๊บอะเขาจะหันไปมองหน้าแล้วบอกแม่พูดแล้วนะ อันนี้คือการเตือน ว่าพูดซ้ำ ถ้าเกิดพูดครั้งที่สามคือเดินหนีเลยนะคะ ก็เลยจะเป็น จะพูดกันสั้นๆว่าพี่คนนี้อย่างนี้นะคะลูก สวัสดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างเช่นเวลาแต่งหน้า อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะพูดกันสั้นสั้นอย่างนี้เลยจะไม่ต้องมาเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไหม
ไม่ได้เราหมดเลย
ใช่ค่ะจะเอาอะไรก็บอกสั้น
ถ้าเรานี่เป็นเมาส์มอยกับน้องน้องคงไม่ฟังเรา
ๆน้องชอบคุยนะคะแต่น้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็น introvert คือ และเขาก็ไม่รู้ว่าคนคิดว่าเขาเป็น introvert นะคะคือเขา ไปเจอลูกพี่ธัญญา แล้ว น้องลียาก็บอกอ๋อพี่ introvert ป้าแปงก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็บอกทำไมเขาเรียกผม introvert อ่ะ บอกอ๋อคนเขาคิดว่าป้าแปงเป็น introvert ป้าแปงก็เลยบอกว่าผมเป็นเนิร์ดผมไม่ได้เป็น introvert
เขายอมรับว่าเขาเป็นเนิร์ด
เขายอมรับค่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับเขาค่ะเนิร์ดมันก็จะคุยเรื่องเกม ถ้าคุยเรื่องเกมนี่คือไม่หยุดเป็นชั่วโมงค่ะ ยิ่งถ้าเล่นเกมเดียวกันคือไม่หยุดค่ะ เรื่องหนังสือเงี้ยค่ะเนิร์ดก็จะคุยเรื่องหนังสือที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเรื่องแพทย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเข้าสู่จุดในสิ่งที่เขาสนใจสิ่งที่เขาชอบก็
คุยไม่หยุดค่ะต้องบอกว่าหยุดคุยเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เริ่มรับงานเยอะหรือยังคะน้องพี่นุ๊กรับให้น้องหรือให้น้องแบบตัดสินใจ
ก็ ส่วนมากก็จะหลังจากที่เรียนเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาเพิ่งสอบเข้าใช่ไหมคะมันก็จะเป็นช่วงปรับฐานต้องเรียนเกือบทุกวันนะคะแกก็จะไม่อยากขาดเพราะว่าที่ใหม่เนี้ยดูเขา enjoy คือเขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนน่ารัก แบบมันเป็นเด็ก art อะค่ะเขาก็คงจะรู้สึกว่ามันเข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนน่ารักแบบ มีเพื่อนเดินเข้ามาคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่อยากจะไปไหนก็จะอยากเรียนเกือบทุกวัน ถ้ามีงานก็จะได้รับงานช่วงที่แบบ ไม่มีเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
เลิกเรียนหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์
ใช่ ซึ่งก็จะไม่ใช่เดือนนี้ ใช่
ถ้างั้นก็คงยังไม่ มี
ยังไม่มีค่ะก็จะเป็นเดือนหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีช่วงหยุดเขาค่ะ
อืม
เขาก็จะเอาเรียนเป็นหลักช่วงนี้ค่อนข้าง
ค่ะ
happy มากกับเรื่องเรียนตอนนี้น้องน้อง
อืม
น้องก็จะเอาเรื่องแบบเรื่องเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาทักเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปมากขึ้นหรือยังคะ
เขาก็ น่าจะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะคะ
ไม่เลย
คือแบบจะให้ถ่ายคือสมมติเราคุยกันคือน่าจะเป็นเด็กเจนนี้ด้วยนะคะ
อืม
คุยให้ชัดว่าเออเนี่ยวันนี้ไปทำงานนะต้องมีงานมีอะไรบ้างมีสัมภาษณ์มีถ่ายมีเจอพี่เขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้แต่ถ้าชีวิตจริง ไม่ให้ถ่าย
โซเชียลไม่มี
โซเชียลไม่มีเลยค่ะ
ที่ทางคุณแม่
ใช่ค่ะ IG Facebook อะไร
ซึ่งถ้าจะลงรูปก็ต้องขออนุญาต
ถูกต้องค่ะเอ๊ะอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
เออไม่เข้าใจว่ามันมีเด็กแบบนี้อยู่
มันมีเด็กแบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ อืมที่ลูกอึดอัดไหมอ่ะพอลูกเป็นแบบนี้แบบไม่เหมือนแบบเอ้ยไม่จอยไม่จอยกับแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
นุกจะบอกว่านุกอะกลับรู้สึกว่านุกน่าจะเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด
อืม
เวลาที่เราทะเลาะกันแล้วเขาไม่มีนุกอะค่ะ
อืม
เขานุกก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะไม่มีใครที่เข้าใจเขาจริงๆอาจจะมีคนที่ตามใจเขาแต่ไม่มีใครที่เข้าใจเขาเพราะว่านุกก็รู้สึกว่าตัวนุกกับเขาอะใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่คนละ generation นุกก็จะมีความแบบติดส่วนตัวมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆเพียงแต่ว่า เราถูก train ให้เข้าสังคมตั้งแต่เด็กอะค่ะเราก็จะมีอีกหมวกหนึ่งที่เวลาอยู่กับคนแล้วเราแบบสวัสดีค่ะพี่กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเวลาที่มันเป็น part ส่วนตัวค่ะจะสังเกตได้ว่าก็ไม่ค่อยโพสต์รูปตัวเองบางทีหายไปเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีกลุ่มแบบดารา ที่แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือน้อยมากเลยอะค่ะจะเป็นเพื่อนแบบ
อยู่แค่พี่โก้
อ๋อ จริงๆมีแบบวิชุดาอีกคนนึง
อ๋อใช่
ใช่
เออสองสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าใกล้เคียงกับปาแปงเวลาปาแปงเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรอะเราเข้าใจเขามากๆเลยค่ะ
แล้วคนเล็กนะคะไอ้น้อง
น้องอดัมคนโตปิโป้
คน คน อ่า ค่ะ
คนโตปิโป้แล้วก็ปาแปงเป็นคนกลาง
ค่ะ
แล้วก็คนเล็กเป็นน้องอดัม
อืม มีอีกสองคนนะคะจะเจริญรอยตาม
ไม่นะคะน่าจะแบบสามคนนี้สามรสชาติเลยค่ะ
ไม่ อืม
คือแบบเข้าใจเลยว่าคนเรามันนิสัยมันไม่เหมือนกันจริงๆต่อให้เลี้ยงกันมายังไงก็ตาม
ค่ะ
คนโตก็จะอีกแนวนึงเลยค่ะไม่ชอบวงการบันเทิง
อืม
ชอบค้าขายเป็นแนวแบบ ปากร้ายอะค่ะ aggressive นิดๆถ้าเกิดว่ามีอะไรยิ่งถ้าเกี่ยวกับมีใครมาว่าแม่นี่โอ้โหใส่แหลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะที่ป้าแปงเขาจะเป็นคนไม่ชอบไฟไม่ชอบการมีเรื่องไม่ชอบมีปัญหา เวลาที่ที่ไหนมีปัญหาเขาเดินหนีเลยทุกทุกที่อะไรเงี้ยค่ะเขาจะเดินออกไปเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะ อดัมก็จะเป็นแบบ โลกนี้สดใสร่าเริงอะค่ะ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กเนาะ
ยังเป็นเด็กเราก็จะ แบบเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้อะค่ะ
ค่ะ
7 วันนี่คือเรียนเต็มนะคะเรียนพิเศษเต็ม7 วันหมายความว่าไปโรงเรียนกลับมาก็เรียนพิเศษนะคะแล้วสิ่งที่เรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากเรียนเองขอเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดก็อยากเรียนอักษรเบล
อืม
สำหรับคนตาบอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเขาว่าอะไร ทำให้เธออยากเรียนคือเราไม่เข้าใจว่าเด็ก8 ขวบอยากเรียน
อ่า
อักษรเบลมัน
เพราะอะไร
มีแรงบันดาลใจอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไปจับตามลิฟต์ไปจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เราก็แบบแต่มันเต็มแล้วนะทุกวันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาแม่ไปหาตังค์ก่อนนะ
เออ เออ แต่เขาสามคนพี่น้องเขาก็เข้ากันได้ดีใช่ไหมคะ คือถึงจะแม้จะคนละสไตล์
ปาแปง กับ อดัมเนี่ยเขาจะสนิทกับพี่ทั้งสองคน แต่เขาจะมีปาแปงเป็นพี่ที่เขารักพี่หลัก ส่วนปิโป้นี่ก็รักอดัมมากค่ะแต่ระหว่างปิโป้กับปาแปงเนี่ยด้วยความที่เขาใกล้ปีกันนะคะ เขาจะมีความ เหมือนวัยรุ่นคุยกันนะคะมันจะมีกำแพงนะคะมันจะไม่เหมือน ใช่ใช่มันจะมีกำแพงแล้วก็ปิโป้เขาจะกลัวปาแปงลึกๆอะค่ะ พี่จะกลัวน้องเพราะน้องจะนิ่งมากค่ะ นิ่งจนแบบ แล้วพี่ก็จะเป็นคนแบบพูดเก่งอะค่ะ บางทีเวลาพี่เขาพูดเอ๊ะเนี่ย
แต่น้องนิ่ง
ปาแปงก็พูดเยอะจังรำคาญแล้วก็เดินไปเลย
นึกออกเลยเหมือน character พระเอกในละครบางทีก็จะมีแบบนี้
ใช่ค่ะเวลาเราอยู่กับเขาเราก็จะรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบนางเอกซีรีส์รักนะแต่ไม่แสดงออกเงี้ย ถือของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเหมือนไม่เต็มใจเอ๊ะใครบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็รักนะอะไรอย่างเงี้ยเปิดประตูให้ แล้วก็ทำหน้าเหมือน บังเอิญบังเอิญเดินมา
ขอให้พี่นุ๊กอัปเดตผลงานนิดนึงค่ะช่วงนี้จะมีให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีผีเสื้อสลับลายนะคะที่กำลังจะ on air ในวันนี้เลยนะคะยังไงก็ ฝากละคร ผีเสื้อสลับลายไว้ด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยว่า ทุกเรื่องค่ะก็ทำเต็มที่สำหรับเรื่องนี้คิดว่ามันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่ง คือ ในทุกๆละครส่วนมากก็จะได้รับบทเป็นดราม่าร้องไห้เจ้าน้ำตาอยู่แล้วแต่อย่างเรื่องนี้มันก็จะมีความเปลี่ยนในเรื่องของโทนเสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่า part ดราม่ามันจะยังร้องไห้แต่ว่าพอ part ที่มันไม่ดราม่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดู strong ขึ้นดูเข้มแข็งขึ้นดูเป็นนักธุรกิจมากขึ้น ก็ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
พี่นุ๊ก เขามีนักร้องยุค90มาพี่นุ๊กมีไปร้องเพลงไปอะไรกับเพื่อนๆบ้างไหมคะ
ส่วนมากค่ะนุกจะบอกว่าก็คือปาแปงนั่นแหละ <laughs> คือนุกอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าสังเกตนะคะจาก RS ออกมาเนี่ยถ้าไม่ได้กลับไปคอนเสิร์ต reunion นะคะจะไม่ได้รับคอนเสิร์ตเลย ตั้งแต่ออกจาก RS เพราะว่า เป็นคนที่คิดว่า เงินซื้อไม่ได้ทำไมมากพอ <laughs> ไม่หรอกค่ะคือคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงชอบเล่นละครแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยเป็นนักร้องเลยอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลานึงที่มันเป็นกระแสมากกว่าแต่ว่าความเป็นตัวตนเราจริงๆอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักร้องเวลาขึ้นไปบนเวทีเรามีความเขินอาย คือนักร้องมันต้องเป็นลีดใช่ไหมคะแต่เราจะรู้สึกว่าขึ้นมาทำไมวะอะไรเงี้ยต้องทำอะไรวะอะไรเงี้ยค่ะเวลาจะขึ้นร้องเพลงข้างหลังเนี้ยค่ะเราจะ มีทริคอะค่ะคือวันนี้มารับบทเป็นนักร้อง <laughs> คือเหมือนเราเล่นละครเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบเล่นละครมากกว่ามันเหมือนลมหายใจอะค่ะมันมีความสุขมีความสนุก นอกจากได้ตังค์
อ่า ได้มากี่ไปนอกจากแต่คอนเสิร์ตนี้
ส่วนมากถ้ามีแบบคอนเสิร์ตนอกแล้วพี่เต๋าบอกว่าเฮ้ยมารับเชิญหน่อย ไปค่ะถ้ามี พี่ตะพี่ทัศน์ไป ว่ามารับเชิญ2เพลงเนี่ยไปเพื่อไปเจอพี่ๆหรือว่าถ้า RS เรียกกลับไปเพราะว่าเราถือว่าเขาเป็นเจ้านายเก่าเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้า โดยส่วนตัวรับ แค่โชว์ตัวแล้วให้ร้องเพลงก็ยังไม่ค่อยรับเลยค่ะคือรู้สึกว่าแบบ อยากทำงานที่คือไม่เป็นคนที่ไม่ได้มีเทรนด์ว่าจะเกษียณในวัย45หรือ50หรืออะไรตั้งแต่เด็กอะค่ะคือรู้สึกรู้ตัวเองว่าเป็นคนรักการทำงานรู้ตัวเองว่าต้องทำงานไปตลอดชีวิตเพียงแต่ว่างานที่ทำอะค่ะมันต้อง balance ให้ถูกเพราะว่าเรารักการทำงานเพราะฉะนั้นเราจะเลือก1ไม่ทำงานหนักเกินไป2ไม่ทำงานน้อยเกินไป หมายความว่าเราจะต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้เราสามารถมีสิทธิ์เลือกงาน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีให้เท่ากับที่เราก็จะได้ไม่ต้องบีบตัวเองว่าจะต้องรับทุกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตโอเวอร์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นงานก็เรามีสิทธิ์เลือกอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่กันไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องศิลปินเนาะแต่ว่าเพลงก็ดัง
ค่ะ
พวกเราที่มาฟัง
คนจำภาพนั้นมากกว่าใช่ไหมคะงั้นขอให้ดูผีเสื้อสลับลายนะคะจะได้จำบทร้องไห้ไปด้วย
เรา
<laughs> นอกจากร้องเพลงแล้วร้องไห้ได้นะคะ
ร้องไห้เก่งด้วยเออได้โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ